สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้ะกะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้ก็อากาศบ่ค่อยดีเนาะ อากาศอยู่อังกฤษบ่ค่อยดีก็จักว่าสิออกไปไสก็เลยมานั่งคุยนั่งเฮ็ดวิดีโอเล่นเนาะจ้ะตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดแนวกินแต่ว่า จักสิบ่รู้สิกินอิหยังตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบบ่าย2โมงแล้วจ้ะแต่ว่าข้างนอกนี่อากาศคือบ่ดีเลย ก็เลยมานั่งคุยเล่นซื่อๆเนาะจ้ะเนาะกะ สิมาคุยเรื่องหยังดีวะติมาคุยเรื่องการเฮ็ดงานดีกว่าเนาะเพราะว่าประสบการณ์เฮ็ดงานมาตอนแรกเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปว่า เคยโดนบุลลีบ่ว่าซั่นเนาะแต่ว่า ตอนนั้นเฮ็ดไปก็ประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะ ก็ ตอนที่แรกอะเฮ็ดคลิปนั้นก็คือบอกไปว่าบ่ค่อยโดนบุลลีเนาะจ้ะเจอเพื่อนร่วมงานนี่ก็คือว่าดีเนาะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเพิ่งเจอมาหมาดๆเลยก็แต่ว่า เรื่อง หมาดๆนี่บ่แม่นว่าเกี่ยวกับหมู่ที่ว่าเฮ็ดงานนำกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสิไป เกี่ยวกับลูกค้าเนาะจ้ะเพราะว่า บีเฮ็ดงานในคาเฟเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ออกแล้วจ้ะก็เพราะว่าแฟนต้องกลับไปเฮ็ดงานอีกหม้องเก่าเพิ่นเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นเขาสิมีทางบริษัทก็สิบอกให้เราบอกให้แฟนนี่แฟนไปเฮ็ดไปเปิดร้านไปเปิดคาเฟให้ซื่อๆเพราะว่าแฟนบีเป็นเขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ได้เป็นพนักงานประจำแหมจ้ะเขาเอิ้นว่าเป็น อิหยังวะ ลืม <laughs> ลืมจ้ะก็ ประมาณว่าเพิ่นบ่ได้เป็นพนักงานประจำเนาะจ้ะเป็น เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ ก็โอ้จำบ่ได้อีกแล้วค่ะก็ ถ้าจำได้ก็สิเว้าเนาะจ้ะเนาะแล้วทีนี้ก็เลยพอทีนี้เปิดแล้วหาเชฟใหม่ได้แล้วเนาะจ้ะก็เลยพากันออกเนาะเอ๊ยเพิ่นบ่ได้ออกเพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงานบีก็เลยกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะก็รองานรอเฮ็ดงานไปเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดจ้ะมันก็เลยบ่ค่อยมีงานปานใดเนาะก็อยู่บ้านไปค่ะอยู่บ้านเบื่อๆเบื่อๆก็มานั่งเฮ็ดคลิปคุยผู้เดียวไปค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะจ้ะเนาะก็สิมาเว้าถึงเรื่องว่า ช่วงตอนเฮ็ดงานนี่ ถูกฝรั่งหัวเราะค่ะแบบว่า ฝรั่งหัวเราะเพราะอิหยังว่าติแต่ว่าอันนี้บ่แม่นเพื่อนร่วมงานเนาะเว้าถึง เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ ลูกค้าเนาะจ้ะอันนี้บ่รู้ว่าเอิ้นว่าโดนบุลลีหรือเปล่าเด้อจ้ะเนาะเพราะว่า บีก็บ่รู้เนาะ ก็ เรื่องมันเป็นจั่งใดว่าติก็คือเดี๋ยวสิเล่าคร่าวๆก่อนเนาะจ้ะว่าหม้องที่บีเฮ็ดงานนี่ เป็นคาเฟแล้วทีนี้ก็สิมีหน้าร้านเนาะจ้ะเอิ้น front of house เนาะจ้ะก็สิมีหน้าร้านก็พวกคือว่าพวก staff พวกพนักงานที่ว่าเฮ็ดกาแฟขายของขายหยังหน้าร้านเนาะจ้ะเนาะของบีก็สิอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะก็สิอยู่ส่วนครัวบีกับแฟนนี่ก็สิอยู่ส่วนครัวจ้ะเขาก็สิเอาออเดอร์อาหารมาให้จั่งซี้เนาะก็โอเคก็เฮ็ดเราก็เฮ็ดอาหารไปแล้วมันอยู่ช่วงที่ว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะจ้ะพนักงานคือมันขาด มันบ่ได้ว่าขาดแต่ว่าเขาบ่ค่อยรับพนักงานหลายปานใดเนาะช่วงนี้เนาะเขาก็เอาแต่คนที่ว่าเขาอยู่นำกันเพราะว่า คนที่ว่าอยู่เฮ็ดงาน front of house ก็ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะภาษาไทยเอิ้นจั่งใดเขาก็เอิ้นพนักงานหน้าร้านเอาซั้น ประมาณว่าพนักงานหน้าร้าน เขาก็เป็นแฟนกันเนาะ เขาก็เป็นแฟนกัน เขาก็อยู่นำกัน ของบี ส่วนบีหลังร้านอยู่ครัวจั่งซี้เนาะ ก็คือบีกับแฟนจั่งซี้เนาะ ก็ประมาณนั้นจ้ะ ก็ประมาณว่าเราก็ต้องเซฟเจ้าของนำ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะจ้ะ ก็พอดีมีเป็นคู่เป็นคู่จั่งซี้ เขาก็เลย เจ้านายเขาก็เลยแบบ โอเค ไปเฮ็ดงานนำกันจั่งซี้ ก็พอดีว่ามันเป็นช่วงโควิด แล้วมันบ่ค่อยมีพนักงาน พนักงานแบบก็มีอยู่แค่สี่คนน่ะจ้ะ เฮ็ดคาเฟนี่เนาะ พากันรันอยู่สี่คน แล้วทีนี้ก็พอก็เลยตกลงกันว่า โอเค ถ้าสมมุติว่ามีอาหารมาสั่งจั่งซี้ บีกับแฟนก็ต้องเฮ็ดอาหารอยู่ในครัวเนาะ แล้วทีนี้พออาหารเสร็จแล้ว เขาสิให้บีซอยออกไปแบบเอาอาหารไปวางอยู่หน้าร้าน เอาอาหารไปวางอยู่โต๊ะข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ต้องไปเอิ้นตามคิว ตามหมายเลขเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่สั่งอาหารมา เขาสิมีหมายเลขมา มีอิหยังมาให้ซี้เนาะจ้ะ พออาหารเสร็จ บีก็เลยต้องเอาอาหารออกไปวางไว้โต๊ะข้างหน้า แล้วก็ออกไปเอิ้นหมายเลขตามหมายเลขข้างนอกเนาะ พอทีนี้ช่วงแรกๆอะ บ่ฮู้ว่าเขาเป็นหยังวะ ส่วนมากที่ว่า แป๊บนึงค่ะ ว่างหั้นแฟนโทรมาเนาะจ้ะ ก็ขอโทษเด้อ มันขาดช่วงไป ก็ เอ้า ลืมแล้วบัดนี้ ลืมว่าคุยถึงเรื่องหยัง อ๋อ พอทีนี้ว่าบีต้องออกไปเสิร์ฟอาหารเนาะ ไปเสิร์ฟอาหารข้างนอก เอ้ย บ่แม่นเสิร์ฟอาหารข้างนอก ไปเอิ้นหมายเลขจั่งซี้ ช่วงแรกมัน ช่วงมื้อสองมื้อแรกนี่บ่ค่อยมีหยังจ้ะ หลังจากนั้นมา มันก็สิเปิดออกมา ที่ว่าหม้องที่บีเฮ็ดงานมันสิเป็นแบบปราสาทเนาะจ้ะเนาะ แล้วเขาก็สิมีเปิดให้แบบว่าให้คนเข้ามาเบิ่ง ย่างเบิ่งสวนจั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นปราสาทที่ว่าสร้างขึ้นมาเป็นพันกว่าปีแล้วเนาะ ก็เลย ค่ะ ก็สิมีพวกลูกค้าเข้ามาเบิ่ง พาลูกพาหลานพาครอบครัวเขาเข้ามาเบิ่งเนาะ แล้วทีนี้มาเจอมื้อหนึ่งค่ะ มาเจอมื้อหนึ่งคือ เราบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยัง แบบว่าเราซุมื้อนี้คือต้องออกไปเอิ้นหมายเลขซุมื้อซุมื้อ ทุกครั้งที่ว่ามี เขาเอิ้นหยังล่ะ มีออเดอร์มาเนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้ก็เลย พอทีนี้เราก็เอิ้นย่างออกไปจั่งซี้จ้ะ เอิ้นหมายเลขนั่นหมายเลขนี้เนาะ ครอบครัวนี้เขามาเป็นครอบครัวเนาะจ้ะ แต่เว้าให้ฟังว่ามาเป็นครอบครัวแบบแต่งตัว โอ้โห คือแบบผู้ดี ผู้ดีอังกฤษค่ะ ทั้งครอบครัว ลูกชาย มีแต่ลูกชาย ลูกชายสองคนเนาะจ้ะ จำได้ขึ้นใจเลย แต่บ่ฮู้ว่า อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าบูลลีหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ แต่เว้าให้ฟังซื่อๆดอกจ้ะ เพราะว่าประสบการณ์เนาะจ้ะ ก็แต่งตัวแบบ อื้อหือ พ่อแม่นี่แต่งตัวสุดอะ แบบว่าแบบแต่งตัวผู้ดี ผู้ดีเลย แล้วก็นั่งอยู่โต๊ะแรก ตรงหน้าประตูที่บีย่างออกไป เพิ่นสิ ครอบครัวนี้สินั่งโต๊ะแรกเลยเนาะจ้ะ แล้วทีนี้บีย่างออกไปเทื่อแรก บีก็เอิ้นหมายเลขเนาะ ว่าหมายเลขนี้ค่ะ อาหารของคุณเสร็จแล้ว ประมาณนี้เนาะ ก็ อันครอบครัวนี้ก็แนมบีแบบ เฮ้ยแนมแบบเฮาสิรู้สึกได้เลยว่า อันสายตาที่มอง เป็นสายตาที่ดีหรือบ่ดีเนาะก็เห็นได้เลยว่าครอบครัวนี้แนมแบบ อะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ว่าอันนี้ก็หัวเราะเนาะจ้ะเนาะเรา คือแบบบ่เกรงใจโต๊ะข้างๆมีเป็น10โต๊ะเลยอะไรประมาณนี้ก็แบบเต็มคนนั่งก็เต็มเนาะแล้วหัวเราะแล้วก็เว้าเว้าเว้าแล้วก็แนมทางเฮาเองซี้เนาะก็บีก็บ่ได้สนใจปานใดเพราะว่าต้องย่างเอิ้นลูกค้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เพราะว่าย้านอาหารเพิ่นเย็นมันก็สิบ่แซ่บเนาะพอทีนี้ โต๊ะนั้นกำลังก็ยังนั่งอยู่ทีนี้ก็ พอมีอาหารมาเรื่อยๆบีก็ออกไปเสิร์ฟบีก็ออกไปเอิ้นออกไปเอิ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะก็ยังนั่งอยู่โต๊ะนั้นน่ะพอทีนี้พอบีประกาศหมายเลขขึ้นมาทุกครั้งพวกนี้ก็สิบอก ประมาณว่าตะโกนลูกชายเนาะจ้ะลูกชายก็สิตะโกนออกมาว่ามันบ่แม่นหมายเลขฉันเพิ่นว่าเอ้ามันบ่แม่นหมายเลขของฉันมันบ่แม่นหมายเลขของครอบเอ้ยของโต๊ะฉันหยังประมาณนี้เนาะเอาอันนี้ก็เข้าใจว่า โอเค ครั้งแรกอะหัวเราะเราไปแล้วครั้งสองมากับมาตะโกนจั่งซี้ เฮาก็คิดแล้วว่าเพราะอิหยังเพราะว่าถ้าบ่แม่นหมายเลขของคุณคุณก็ นั่งรอไปค่ะอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าบีพอทีนี้บีก็ย่างหาจนเจอแบบว่าลูกค้าอันหมายเลขนี้เนาะจ้ะเนาะพอทีนี้พอมารอบที่สามบัดนี้เอ้าเป็นอีกแล้วบัดนี้ เว้า ตะโกนขึ้นมาอีกแล้วว่ามันบ่แม่นหมายเลขฉันอีกละ นี่ก็เลยแบบ เอ้า สิมาเว้าเพื่ออิหยังก็คือคิดว่าเอ้าสิเว้าเพื่ออิหยังคือประมาณว่าอันแม่ผู้พ่อก็บ่เว้าบ่เตือนหยังลูกเลยเนาะก็มีอันผู้แม่นี่แนมหน้าเราแบบ แบบ อีนี่เป็นผู้ใดอีนี่เป็นอิหยังจั่งซี้แหมคือแบบสายตาเฮาเห็นได้เลยว่าสายตามันบ่แม่นมันบ่เป็นมิตรเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่ได้สนหยังเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานไปเฮาก็เฮ็ดเฮาก็กะว่าหาลูกค้าเจอหาผู้นั้นเจอผู้นี้เจอก็ อันก็แล้วเฮาของเฮาไปเนาะพอทีนี้ก็เลยมันพอมันแบบเพิ่นเขานั่งอยู่ตรงนั้นโดนเนาะจ้ะเนาะแล้ว ออเดอร์ของเฮาก็หลายเฮาก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังเฮ็ดอยู่จั่งซั้นตลอดเนาะจ้ะเนาะก็เลยคิดก็เลยย่างไปถามเพื่อนไปถามหมู่เนาะนะหมู่ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ตรง ข้างหน้าบ้านหน้า อัน เป็น staff หน้าร้านเนาะจ้ะเนาะไปถามว่าเอ้าโต๊ะนี้เขาได้สั่งอาหารบ่ไปถามว่าซั้นเนาะถามว่าเขาได้สั่งอาหารอยู่บ่ถ้า คือหยังเป็นหยังคือ มักตะโกนหยังจั่งซี้เนาะแบบก็ พอทีนี้หมู่ก็เลยบอกว่าบ่ กลุ่มนี้ครอบครัวนี้บ่ได้สั่งอาหารเลยเอ้า เฮาก็เอ้าอิหยังเขาบ่สั่งอาหารนึกอันพวกเฮานี่เฮาก็คิดว่าเขารอหมายเลขของเขาก็เลยจาดขึ้นมาแบบตะโกนขึ้นมาแบบเว้าแบบม่วนๆจั่งซี้เนาะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าจั่งซั้นจ้ะพอทีนี้ไปถามหมู่แล้วหมู่ก็บอกว่าบ่เขาบ่ได้สั่งหยังเลยพากันนั่งซื่อๆแล้วทีนี้ก็เลยแบบเอาอีกละก็เลยพอไปเรื่อยๆจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละก็เลยพอย่างไป พอทีนี้รอบมันเจอมันนานมันหลายรอบเกินก็เลยบอกกับแฟนเนาะบอกว่านี่เบิ่งครอบครัวนี่เวลาฉันออกไปคุยเวลาฉันออกไปตามหาลูกค้าเขามักแบบมาจาด แบบว่า ภาษาอีสานก็เอิ้นจาดเนาะก็แบบว่าเว้าแบบกวนๆแม่นจ้ะเว้าแบบกวนๆแล้วมองฉันแล้วหัวเราะฉันจั่งซี้เนาะก็เลยบอกแฟนแฟนเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมื้อหนึ่งเธอก็สิรู้เองว่าต้องจัดการกับคนพวกนี้จั่งใดเพราะว่า อันเราไปเฮ็ดงานเราถ้าเราเจอน้อยน้อยเราก็บ่ได้อิหยังเนาะจ้ะแต่ทีนี้แบบมาเฮ็ดกับเราหลายโพดหลายโพดแล้วเราก็เฮ็ดงานเราต้องย่างเรื่อยๆเนาะเราก็ต้องหานั่นหานี่แต่ว่า ย่างหาลูกค้าถึงสิเว้าง่ายง่ายก็ว่าก็ บ่รู้จ้ะก็อันนี้ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าบุลลีหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเพราะอิหยังติคิดว่าเป็นเพราะเราเป็นผู้หญิงเอเชียหรือเปล่าความคิดเนาะแล้วทุกๆมื้อนี่สิเจอผู้หญิงส่วนมากจะเป็นผู้หญิงคักๆเลยเป็นผู้หญิงแบบว่าลางคนก็มาเป็นแบบเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นแบบมากับแฟนจั่งซี้อุ๊ยแนมหน้าเราแบบ อีนี่คือจั่งซังเรามาตั้งแต่ชาติใดจั่งซี้แหมจ้ะก็เอ้า เราก็เฮ็ดงานซื่อซื่อก็บ่เคยเจอเขาบ่เคยเจอหยังจั่งซี้ก็แต่ว่าแนมเราแบบ แบบเหมือนรังเกียจจั่งซี้แหมอันก็ บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเนาะก็ มันก็เป็นแบบฟีลหนึ่งที่แบบว่าเอ้าเราเฮ็ดงานอยู่ซื่อก็มีคนมาแนมหน้าเราเฮ็ดแบบอิหยังจั่งซี้ แล้วลางเทื่อนี่เวลาเราออกไปเอิ้นหมายเลขจั่งซี้บ่ตอบเราเดะแบบว่าให้เราย่างหาอยู่จั่งซั้นแหละอ้าวย่างหาจนแบบ คิดว่าคือสิบ่มีลูกค้าแล้วแต่ทั้งๆที่เจ้าของก็นั่งแค่ บ่ไกลจากโต๊ะเราเนาะจ้ะเนาะก็บ่รู้ว่าเขาเป็นอิหยังแบบ แต่ว่าลางคนก็เว้าถึงลางคนเนาะจ้ะเนาะบางคนบางครอบครัวจั่งซี้เนาะเขาก็มาแบบเว้าม่วนเว้าหยังกับเราแต่ว่าบางครอบครัวก็เป็นแบบที่เว้าให้ฟังเนาะก็บ่รู้ว่า ความคิดเราคือพ่อแม่นี่คือบ่บอกบ่สอนลูกแหน่ว้าอิหยังจั่งซี้เนาะแต่เราก็บ่ได้เว้าหยังดอกว่าแต่ว่าก็ความคิดเนาะบ้านเราถ้าเป็นบ้านเรามันก็เอิ้นว่ามาเสียมารยาทเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดได้เราเฮ็ดงานอันนี้ก็บ่แม่นประเทศเราพร้อมเนาะเราก็มาเฮ็ดงานมาอาศัยประเทศเขาอยู่มาเฮ็ดงานมาหาเก็บเงินจั่งซี้เนาะก็ทนๆไปเฮ็ดไป เพราะว่าส่วนมากซุมื้ออะสิมีซุมื้อว่าเห็นแบบนี้ว่าถ้าเป็นส่วนมากจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงสาวๆแบบว่าอายุก็บ่หลายบ่ซั้นก็ เงียบเอ๊ยจ้ะประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้ เราก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะเราก็ต้องทนเฮ็ดไปค่ะก็แรกแรกก็โอ้สิความรู้สึกแบบมันรู้สึกแบบว่าเอ้า แบบเสียใจน้อยน้อยเนาะจ้ะเนาะก็ว่าเราก็ เฮ็ดของเราดีที่สุดแล้วเขาก็ยังมาหัวเราะมาอิหยังเราอยู่แต่บ่รู้ว่าเขาหัวเราะอิหยังอาจสิเป็นเพราะว่าเราภาษาเราบ่คล่องหรือเปล่าหรือว่าจั่งใดเนาะก็คิดว่าจั่งซั้นก็เลยพยายามปรับตัวเจ้าของแต่ว่าก็มันก็มีขึ้นมามีมาเรื่อยเรื่อยจ้ะก็หัวเราะแหน่บ่เว้าบ่ตอบเราแหน่ว่าหมายเป็นหมายเลขเจ้าของแล้วบัดทีนี้ก็มา ย่างตามหา ย่างตามหานี่เจ้าของ ทั้งๆที่ว่าเฮาเอิ้น เฮาก็แนมทุกโต๊ะเนาะจ้ะเนาะ แล้วทุกโต๊ะ เอ้ย แล้วเฮาก็ย่างไปหาทุกโต๊ะนำว่าแม่นหมายเลขนี้บ่คะ แบบว่าอาหารของคุณเสร็จแล้ว มีการบอกว่าบ่แม่นเดะ พอทีนี้พอเฮากลับมา เอ้า ย่างมาเฉยบัดนี้ ย่างมาเอา แล้วลางเทื่อเฮาก็ต้องบอกแบบว่ากลับมาแล้วให้หมู่ที่ว่าเฮ็ดหน้าร้านนี่ไปตามเอาให้ ก็มันก็นั่งอยู่แค่นั้นน่ะค่ะ นั่งอยู่แค่หน้าร้านนั่นแหละ ก็ เอ้ย นั่งอยู่แค่ใกล้ๆเลย ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็คือแบบ คือสิตึงอีหลี แต่ว่าถ้าตึงก็คือสิบ่แนมหน้าเฮาแม่นบ่ ถ้าว่าหูตึงซี้ก็สิบ่แนมหน้าเฮาว่า หมายเลขนี้ แล้วก็ส่ายหน้าใส่เฮาจั่งซี้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ซื่อๆเนาะ ก็มาเว้าให้ฟังว่า ถ้าสิมาอยู่ประเทศอังกฤษ บ่แม่นแค่ประเทศอังกฤษดอกจ้ะ แบบว่าทุกประเทศล่ะไป ว่าถ้าสิไปเฮ็ดงาน มันต้องทนค่ะ แบบว่าบ่แม่นว่า เอ้า ผู้นี้ได้เมีย ผัวฝรั่งไปเฮ็ดงาน ก็คืองานสิง่ายๆ ก็มันก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าลางคนโชคดีไปก็โชคดีไป คือแบบบ่มีคนมาอิหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเฮ็ดงานบริการแบบนี้ แบบที่ว่าบีเฮ็ดเป็นเชฟ หรือว่าออกไปเอิ้นลูกค้าอิหยังจั่งซี้เนาะ มันต้องทนหลายค่ะ เพราะว่าลางคนเขาแนมเฮาบ่ดีเนาะ เขาคิดว่าเขา ถ้าแนมดีเขาคือสิบ่เฮ็ดหน้าตาจั่งซั้นใส่เฮา เพราะว่าความรู้สึกคือเฮาเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ซ่างค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาสิรับรู้ทันทีว่า สายตานั้นเป็นสายตาที่เป็นมิตรหรือบ่เป็นมิตร แบบว่าเป็นสายตาที่ยิ้ม บางคนก็ยิ้มแสยะ แต่ว่าตานี่แบบ อื้อหือ เข้าใจบ่คะ เข้าใจบ่ความรู้สึก เพราะว่าอันนี้ก็เว้ากับแฟนแล้ว ทีนี้คือมันเฮ็ดให้เฮาแบบ มันเจอซุมื้อซุมื้อจั่งซี้เนาะ แฟนเพิ่นก็รับรู้ได้เนาะว่าเฮาแบบความรู้สึกแบบดาวน์ แบบมันแบบ เฮ้ย มันเปลี่ยน มันบ่ได้แบบร่าเริงคือเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาเจอจั่งซี้ เฮาก็บ่อยากไปเฮ็ดงานปานใด แต่ว่าก็ทนเฮ็ดไปค่ะ เพราะว่าเงิน หาเงินดีเนาะ ก็เว้า <laughs> ง่ายๆ หาเงินก็ว่าจั่งซั้นน่ะ <laughs> ทีนี้ก็ พอทีนี้แม่ แฟนเพิ่นก็เห็นหลายๆเนาะ เพิ่นก็มาบอกให้ย่าฟังเนาะ แม่ย่าจั่งซี้ แม่ย่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิง เพิ่นก็บอก เออ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นว่า ถ้ามันเฮ็ดมาจั่งซี้ ตอบกลับมันไปจั่งซี้ เพิ่นก็สอนเนาะจ้ะเนาะ แม่ย่าเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ เพิ่นก็บอกว่า ถ้ามันเว้าอิหยังมาบ่ดี ตบใส่มันไปคักๆ เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าห้ามยอมแพ้ ห้ามยอมหยังเนาะ ห้ามยอมคน เพิ่นก็สอนจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า คือจั่งจั่งใดล่ะ ก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้หมายถึงซุคนเนาะจ้ะเนาะ ก็หมายถึงแค่ส่วนบางคนเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามาเป็นครอบครัว ถ้าเบิ่งลูกจั่งซี้ มันก็ต้องเบิ่งกับพ่อแม่เนาะ ถ้าพ่อแม่เป็นจั่งใด ลูกก็สิเป็นจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็คิดว่าความรู้สึกคือมื้อนั้นที่เจอคือเจอแบบคักๆอะ เจอแบบมัน บางคนอาจจะคิดว่ามันบ่ได้หนักเด้อจ้ะ มันบ่ แค่เรื่องแค่นี้ก็บ่น่าสิเสียใจ มันแม่นอยู่จ้ะ ถ้าคนบ่ได้มาอยู่ตรงนี้ คุณก็สิบ่รู้เนาะจ้ะว่าความรู้สึกของบีเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าบีมาอยู่จั่งซี้ก็มันต้องเจอหลายอย่างหลายแนวค่ะ แบบว่าไปหาหมอลางเทื่อนี่ โอ้ เว้ากับคนประเทศเจ้าของนี่ โอ้ แบบเสียงแบบ อ้อ เว้าหวาน เว้าหวาน เว้าหยังเนาะ แต่พอแบบมาคุยกับเราเป็นเสียงสองค่ะ โดนเสียงสองนี่หลายคักเลยค่ะ แบบว่าเว้ากับเราแบบเป็นอีกเสียงหนึ่งแบบ อิหยัง คุณต้องการอิหยัง จั่งซี้แหม แบบถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเราก็เว้าประมาณนี้ แต่ว่าแบบถ้าประเทศเขาก็ ถ้าคุยกับคนประเทศเขาอะ คุณต้องการอะไรคะ แบบว่าคุณต้องการมื้อใดคะ แบบเว้าแบบ อื้อหือ ม่วนค่ะ แต่ว่าเรานี่โดนแบบนี้ตลอดเนาะ บ่แม่นว่าคิดว่าพากันมาอยู่ต่างประเทศนี่แบบเจออิหยังแบบชีวิตหรูหรา โอ้ ไปใดก็มีแต่คนเว้าดี เว้านำ โอ้ คุณเป็นคนเอเชีย คุณจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นค่ะ เราก็ คนที่ว่าให้เกียรติเรามันก็มีหลาย แต่ว่าคนที่ว่าคือ 50-50 เลยไป ความรู้สึกของบีเนาะ คือ 50-50 ไปเลย แบบดี อัน 50 นี่คือแบบให้เกียรติ อัน 50 นี่คือแบบ เหมือนที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกเนาะจ้ะเนาะ มักแนม มักแนมแล้วบ่เว้า แล้วก็แบบเฮ็ดสายตาดูถูกใส่เรา ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอิหยังเนาะ ก็ค่ะ ก็สิมาเว้าประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวรอแฟนก่อน เพราะว่าเพิ่นหั้นเพิ่นโทรมาว่าสิกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็จั่งใดก็มาคุยมาเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็จั่งใด สิเว้าจั่งใด ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะจ้ะ ก็อย่าลืม Subscribe เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน ก็บ่ซั้นก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างค่ะ จักบ่ฮู้สิเว้าเรื่องอิหยัง ก็มาเว้าผู้เดียว ถ้าเว้าหลายเกินไปก็ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าถ้ามื้อใดว่าง มื้อใดอากาศดีก็สิพาออกไปเบิ่งในเมืองเนาะจ้ะ สิพาขี่รถบัสออกไป ไปเบิ่งในเมืองว่าในเมืองเป็นจั่งใดเนาะ แล้วสิพาไปเบิ่งแบบห้างที่ว่าคนผู้หญิงไทยทุกคนต้องมักเนาะจ้ะ เพราะของถูกมากค่ะ เพราะอันบีเองนี่ อื้อหือ ไปในเมืองทุกเทื่อคือต้องไปร้านนี้ ไปช็อปนี้ตลอด เพราะว่าชุดงามๆอะค่ะ บ้านเราขายแบบ จั่งใดอะ เป็น 600-700 เป็นพันจั่งซี้ อยู่พี้ขาย 200-300 ขายแบบลางเทื่อก็แค่ 100 เดียว โอ้โห แบบสุดๆค่ะ ทุกอย่างคือถูกมาก กับพวกกระโปรงกระเป๋านี่ถูก เดี๋ยวสิพาเขาย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ โอ้ มีหลายอย่างเลยจ้ะ แต่ว่ารอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นก่อนเนาะ แบบว่าให้อากาศมันดีขึ้น แล้วก็ให้ประเทศนี้เขาเปิดแบบเป็นทางการอีหลี แบบว่าเปิดให้แบบคนไปเที่ยวได้หลายๆจั่งซี้เนาะ แล้วก็อันสถานที่ท่องเที่ยวเนาะจ้ะ สถานที่ท่องเที่ยวทางบ้านบีนี่หลายคักเลย ถ้าเพื่อนๆรู้จักสโตนเฮนจ์เนาะจ้ะ อันที่ว่าไปเปิดเบิ่งใน YouTube เลยเด้อ ไปเปิดเบิ่งในอัน Google เนาะ มันสิเป็นแบบ เป็นหินใหญ่ๆอะจ้ะ เป็นหินใหญ่ๆที่ว่าเอามาตั้งกันเป็นวงๆรอบๆ สิเว้าถูก คิดออกบ่ คิดพ้อบ่ นะจ๊ะ มันก็สิมี บ่ไกลเนาะจ้ะ ขี่รถไปประมาณ 30 นาทีก็ฮอดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ตามรอยแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะจ้ะเนาะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็เป็นแบบหม่องสถานที่ที่ว่าเขาเฮ็ดหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะจ้ะ ก็เคยไปแล้ว แต่ว่าก็มาไปรอบที่แล้วนี่คือบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดคลิป เพราะว่ามันตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ารอบนี้ถ้าว่าได้ไปอีก มีโอกาสไปก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย